สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ วันที่ 15 เดือน 6 ปี 65 เชฟหนุ่มก็ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เป็นหวัดนะครับวันนี้ ก็มาสรุปผลของวันที่ 13 กันก่อนครับที่เชฟหนุ่มให้ไปเนาะ ให้ไปตัวเด่นที่ 279ผลหวยลาวชุด 6 ตัวก็เป็น 195087 เชฟหนุ่มก็ให้ไปก็ เข้าชุด50นี้ไม่เข้าครับ2ตัว50ไม่เข้ามาเข้าชุด9119ชุด6ตัว2ตัวหน้าของฝั่งลาวนะครับ1991แล้วก็มาเข้า8778นะครับผม วิ่งรูด919ก็เข้า8778 2ตัวล่างเนาะไอ้2ตัวบนชุด2ตัวบนเนาะเข้าตัวกลับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ตามนะครับไม่จำเป็นต้องตามหมดทุกชุดนะครับชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นไอ้ชอบหลักไหนสมมติชอบ7ก็ชอบโอ้ฝนจะตกแล้ว ก็ชอบหลักไหนก็ตามครับแต่ถ้าใครจะตามหมดก็ได้นะครับ โอเคครับก็ เข้าตัวกลับก็ยังดีครับมาตามต่อของวันนี้วันที่15กันเลยครับผมเชฟหนุ่มรู้สึกไม่ค่อยจะดีเป็นหวัดด้วยมารีบๆลงเนาะ วันนี้วันที่15 15 15เด่นที่วันนี้เด่นที่0นะครับ8แล้วก็9นะครับ วิ่ง ลูดที่8นะครับ ชุด เด่นละ4ชุดนะครับ0ก็จะเป็น0 4 0 5 0 6แล้วก็09นะครับ ส่วน8ก็จะเป็น8 0 8 1 8 6แล้วก็87นะครับ ส่วน9 ชุด9ก็จะเป็น9 4 9 4 9 5 96แล้วก็ 98 นะครับผม ครับผมใครชอบก็ลองดูนำไปเป็นแนวทางครับ ส่วนชุดเบิ้ลก็จะเป็น 00 88 แล้วก็ 99 นะครับแน่ไปเขียนคนละบรรทัดอีก ส่วนชุด 3 ตัวครับ ชุด 3 ตัว จับไปที่ 095 แล้วก็ 981 อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น มันชอบออกเบิ้ลนะหวยลาวนี่005 แล้วกัน ลองดูครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นสูตรคิดคำนวณนะครับ วันนี้ วันพฤหัสจัดไปเลย วิ่งรูที่8วันนี้วันพุธ 8 เน้นที่ 87 87 จะมาอีกแล้วเนี่ย 87 8 98 ไม่แน่ครับ มัน แล้วก็ 0 8778 มีอาจจะมา ซ้ำก็ได้เนาะโอ้ฝนก็กำลังจะตก โอเคครับ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ